เอาก็สวัสดีนะทุกคน เราชื่อลูน่า วันนี้เราก็จะมาตกแต่งบ้านกันนะ พ่อกับแม่ของฉันเนี่ย ก็ได้ซื้อบ้านหลังนี้มาให้ฉัน เดี๋ยวพวกท่านก็เขากำลังจะย้ายมาอยู่กับฉันแล้วแหละ เดี๋ยวฉันนะจะตกแต่งบ้านรอเขาด้วยกัน เอะ เอะของพวกนี้ เอ๊ะ ทำไมของพวกนี้มันเยอะจังเลย ฉันจะตกแต่งไหวไหมเนี่ย โอ๊ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องสู้ ก่อนอื่นเดี๋ยวฉันขอเอาของที่ไม่ค่อยจำเป็นมาไว้ในด้านนี้ก่อนนะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะ นี่นะทุกคนแล้วเราก็จะค่อยๆตกแต่งบ้าน มันจะดูช้ากันไปเดี๋ยวฉันจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ นี่ทุกคน นี่ก็คือบ้านของฉันนะ ฉันตกแต่งเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้วางของเลยอะของตกแต่ง อุ๊ย เมื่อกี้นี้พูดผิดไปขอโทษนะ เอ อันนี้ก็คือที่กินข้าวของบ้านของฉันนะ อันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือห้องครัว โอ๊ยแกเดี๋ยวมีตัวฉันหมดแล้วเนี่ย อ๋อ เอาทุกคนเรามาแนะนำตัวอันนี้คือคุณแม่ของฉันนะจ๊ะ คุณแม่คะทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆที่ดูกันทุกคนนะจ๊ะ ฉันเป็นคุณแม่ของคุณหนูดอร่านะจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะ ก็ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เออเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่ คือหนูยังรีวิวบ้านไม่เสร็จเลยอะค่ะ เดี๋ยวหนูขอรีวิวบ้านของพวกเราให้เสร็จเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวลูกพาผู้ชมทางบ้านไปดูได้เลยนะจ๊ะ เสียงชัดขึ้นมาเลยอ่ะ อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะ ที่จริงบ้านของฉันมีสามชั้นแต่ฉันไม่อยากตกแต่งชั้นสาม ฉันขี้เกียจ ไม่ใช่ฉันขี้เกียจหรอกค่ะ เจ้าของช่องมันขี้เกียจ โอ๊ย ดอร่าหุบปากไปไป แล้วก็ได้ก็ได้วะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของฉันนะ อืม ส่วนตรงนี้ฉันยังไม่ได้วางเสื้อหรือไปซื้อเสื้อมานะ ก็ดูกันแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้า เดี๋ยวฉันจะมาวางของตกแต่งหรือพ็อปต่างๆนะ เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้ไว้เจอกันก่อนนะ บ๊ายบาย พากย์เสียงของฉันนี่มันดูน่ารักในสิอีเจ้าของช่อง เอออย่าพูดมากไป ปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน